ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่สมหวังแล้วพนักงานแนะนำดีมาก
ใช่
ไม่ยากครับพนักงานช่วยดันตลอดดันเคสได้ก็ถ้าอยากออกรถให้มาที่ starcar ครับพนักงานดูแลดีมากครับ
Civic FC ปล่อยไปกันอีกคันหนึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้มอสพาดู ครับผมสวัสดีครับอันนี้พี่ชื่อพี่โฟกใช่ไหมครับ
นี่ครับ ใช่ครับ
ใช่เห็นรถคันนี้มาจากทางไหนอะครับผม
ทาง TikTok ครับ TikTok Live ใช่
TikTok มาดูไลฟ์กันทุกวันเลยตอนนั้นผมจำได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> พี่แล้วทำไมถึงแบบชอบ Civic ครับผม
ตัว Civic ผมชอบอยู่แล้วครับเพราะว่าเพื่อนพวกเพื่อนๆเขาก็ขับกันอะไรอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้
ก็ จะมาเอาไว้ใช้งานด้วยตามที่บ้านเขาก็ไม่มีรถยนต์ใช้กัน
อ๋อมันได้ใช้งานได้ด้วยแล้วก็แบบขับเหมือนเพื่อนด้วย
ใช่
แล้วทำไมแบบอา Civic อะทำไมไม่เป็นพวก FE อะไรพวกนี้
พวก FE ผมดูแล้วผมชอบภายในของมันเหมือนกันนะครับของ FE แล้วก็ Civic ตัว FC มันเหมือนกัน
อ๋อ
ภายนอกผมชอบพวก part พวกอะไรของ FC มากกว่าใช่ครับ
มันดูสปอร์ตกว่าเนาะ ใช่มันดูวัยรุ่นดูสปอร์ตกว่าถ้า FE มันดูภูมิฐานไปนิดนึงดูแบบนี้ไปนิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วเห็นได้แบบตอนนั้นมันมีจอดอยู่สองสามคันใช่ไหมทำไมต้องเป็นสีนี้ครับ
ถ้าตัวผมชอบสีแบบโทนนี้อยู่แล้วครับคือมืด
อ๋อ
ดุดุอะไรดูดีดูดีครับ
ผมก็ชอบนะสีโทนเนี้ยมันยังเป็นสีแบบสีเข้มดูดุแต่ว่าแบบดูแลไม่ยากเหมือนสีดำเนาะ
ครับผม
ใช่แล้วก็ตัดสินใจซื้อคันนี้เลยใช่ไหมครับตอนนั้นแล้วก็ทำเรื่องยากไหมครับมากับ
ใช่ครับ
starcar
ไม่ยากครับพนักงานช่วยดันตลอดดันเคสได้ ก็ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่สมหวังแล้วแต่ว่า
อ๋อ
ก็สมหวัง
ได้รถไปขับแบบตามใจเลยนะครับผมชอบคันนี้เมื่อกี้ดูรถรอบคันครับเตรียมรับรถนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ดีครับพี่ก็ทุกอย่างดีดีหมดฟังก์ชันอะไรภายในพนักงานแนะนำดีมาก
ใช่ ครับผมมีอะไรฝากบอกเพื่อนๆที่ดูอยู่ไหมครับ
ก็ถ้าอยากออกรถให้มาที่ starcar ครับพนักงานดูแลดีมากครับ
ใช่วันนั้นแบบมาคุยกันในไลฟ์เลยแบบพร้อมรับรถแล้วใช่ผมจำได้ครับผม
ใช่เขาเข้ามาดูตลอด
<laughs> ครับผมก็ขอบคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณที่โฟกนะครับขอบคุณครับถ้าเกิดอยากได้รถดีๆแบบนี้นะ
ครับผมขอบคุณครับ
มาดูที่ starcar ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ